ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง สิบหก พฤติกรรมพลังงานบวกของสุนัขนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปฟังกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่า โอเคค่ะ วันนี้ขอดูโพยไปด้วยนะคะ เพราะว่าจดไว้แล้วมันมีหลายข้อ อยากจะเรียงลำดับการพูด เพราะถ้าพูดไปเลยเดี๋ยวจะงงนะคะ งงตัวเองงง อ่า หนึ่งนะคะ ก็คือน้องหมาถ้าหยีตาใส่เรานะคะ หยีเป็นสระอี ก็คือเขากำลังยิ้มเหมือนกับที่เพื่อนๆรู้นะคะ เขากำลังปลื้มปริ่มดีใจปิติยินดี แล้วก็มีความสุขนะคะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาหยีตาแล้วกระพริบกระพริบกระพริบหลายๆรอบนะ หรือทำบ่อยจนเกินไปนะคะ น้องหมาอาจจะเจ็บตาก็ได้นะคะ เพื่อนๆต้องไปดูใกล้ๆด้วยนะคะ ว่ามีอะไรเข้าตาน้องหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่แบบพอหยีตาครูบอกเอ้ยยิ้มยิ้ม ไม่ใช่นะ ก็คือบางเคสก็คือเขาเจ็บตานะคะ สองนะคะ ดวงตาเบิกกว้างนะคะ ไม่จิกไม่แข็งนะคะ ก็คือน้องหมาเนี่ยตื่นตัวนะคะ ต้องการเรียนรู้เหมือนกับที่เราทำตาแบบเป็นประกายเบิกตากว้างนะคะ เอ่อ ไม่ได้ทำตัวทำหน้าแข็งๆ ตาแบบแข็งๆนะคะ สามนะคะ ก็คือหางตั้งนะคะ หางตั้งกระดิกแบบตื่นเต้นกระดิกเร็วๆนะคะ ก็คือเขามีอาการดีใจอะไรบางอย่าง ดีใจที่เจอเรา ดีใจที่เจอเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆนะคะ สี่ก็คือแน่นอนนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้ว การทำหูลู่นะคะ เวลาที่น้องหมาทำตาสระอิ แล้วก็หูลู่เนี่ย คือเขาแบบ ผ่อนคลายมากอะยินยอมสุดๆนะคะ แต่นะคะ ถ้าเกิดเขาหูลู่นะคะ แล้วตัวลาดลงนะ ตัวแข็งๆ อันนี้คือเขากลัวนะคะ หูลู่มันมีสองแบบนะ เพื่อนๆต้องสังเกตกล้ามเนื้อ แล้วก็ body language ก็คือภาษากายอย่างอื่นของน้องหมาด้วยนะคะ ควบคู่กันนะคะ ข้อห้านะคะ ก็คือการสะบัดขนนะคะ เวลาที่น้องหมาเป่าขนอยู่หรือว่าอาบน้ำเสร็จ ว่ายน้ำขึ้นมาจากสระนะคะ หรือว่าเขาเพิ่งตื่นนะ น้องหมาจะสะบัดขนนะคะ สะบัดเพื่อความผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่า เอ่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาสะบัดขนเราอย่าไปจับนะคะ คือเขาต้องการความผ่อนคลาย รีแลกซ์นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อตัวเองด้วย ไม่ใช่แค่ผ่อนคลายทางจิตอย่างเดียวนะคะ หกนะคะ ก็คือการยกขาข้างหนึ่งนะคะ เป็นการขอของเรา ก็คือยก ยกมือหรือว่า เอ่อ ยกมือมาแตะเรา ก็คือเขาต้องการที่จะ ขออะไรบางอย่าง หรือว่าเรียกร้องความสนใจนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ไม่ใช่สัญญาณที่ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเขายกขายืนยืนอยู่ ไม่ได้ยกขามาแตะเรา แต่เขายกขาขึ้น แล้วก็ทำหน้าแบบ งงๆแข็งๆนะก็แสดงว่าเขากำลังสงสัยหรือไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะการสงสัยไม่แน่ใจหรือระแวงอะไรบางอย่างก็ไปได้ทั้งบวกและลบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูพฤติกรรมต่อไปด้วยนะคะเจ็ดนะคะก็คือการเอาเท้ามาพิงเรานะคะมาเบียดเรานะคะหรือมาวางบนเท้าเรามาพาดตัวเรานะคะเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาเอ่ออยากใกล้ชิดเราอยากได้ความอบอุ่นน่ะคิดถึงจังเลยอะไรอย่างนี้นะอ้อนเรานะคะไม่มีอะไรนะคะส่วนข้อแปดก็เจอบ่อยนะคะสำหรับน้องหมาที่ ผ่อนคลายแล้วก็ไว้ใจเราไว้ใจสถานที่นะสำคัญมากๆนะคะน้องหมาที่นอนหงายนะคะ นอนหงายท้องแบบแผ่แบบขายไม่ออกอะไรแบบนั้นน่ะเป็นน้องหมาที่โลกสวยนะคะแล้วก็มีความ เชื่อใจแบบสิ่งแวดล้อมง่ายนะคะไม่ขี้ตกใจไม่ขี้ระแวงเก้านะคะการเปิดปากนะคะการเปิดปากหมายถึงว่าถ้าน้องหมากำลังปิดปาก คือแล้วเขาก็จะทำตัวแข็งๆเนี่ยคือเขากำลังเตรียมจะกัดหรือไม่แน่ใจกับเหตุการณ์ว่าจะเอายังไงดีแต่ถ้าเกิดเขาแบบ แสดงว่าเขาผ่อนคลายนะคะและเขาก็ไม่ได้กัดเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะฝึกหมาอยู่แล้วน้องหมาเนี่ยเป็นหมาดุขี้ระแวงเวลาเขาปิดปากอย่าไปจับนะคะเราต้อง เข้าจังหวะที่เขาเปิดปากแต่ก็ต้องจับอย่างระวังนะเพื่อนๆแต่ถ้าน้องหมาที่ไม่ดุอยู่แล้วเขาเปิดปากอะไรก็จับได้เลยนะคะคือเขาผ่อนคลายนะคะอ่าข้อสิบนะคะก็คือน้องหมาที่เลียทำความสะอาดขนตัวเองนะคะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ เขาแบบเพลิดเพลินอะ <laughs> เพลิดเพลินผ่อนคลายเหมือนกันเป็นสัญญาณที่ดีเป็นพฤติกรรมด้านบวกนะคะแต่ถ้าเกิดเลียมากจนเกินไป หรือเลียที่เดิมซ้ำๆแสดงว่าอาจจะย้ำคิดย้ำทำหรือเขากำลังมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับผิวหนังนะอาจจะคันหรือมีเชื้อรามีอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงไปเลียนะเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปดูใกล้ๆด้วยว่าไอ้ที่เลียเนี่ยไม่ได้เลียแบบย้ำคิดย้ำทำแต่เลียผ่อนคลายถ้าเลียผ่อนคลายเขาจะทำหน้าแบบชิลๆเพลินๆแต่ถ้าเขาเลียแล้วก็มีงับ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 ด้วยแสดงว่าเขาอาจจะคันได้นะคะเพื่อนๆต้องสังเกตสิบเอ็ดนะคะถ้าน้องหมาเนี่ยเอ่อเพื่อนๆอาจจะรู้มาว่าถ้าหมาหูตั้ง เฮ้ยมันดุหรือเปล่ามันกำลังคิดว่าจะทำอะไรหรือเปล่าใช่นะคือหมาหูตั้งเนี่ยกำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างนี่แหละแต่ถ้าหูตั้งแล้วก็กระดิกหางกระดิกรัวๆก็คือเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขากำลังแบบ อยากเรียนรู้อะอยากจะท่องโลกกว้างนะหรือว่า ได้ยินเสียงอะไรที่มันแบบสักอย่างอะที่เขาสนใจนะเป็นการสนใจนะแต่ถ้าหูตั้งนะแล้วทำตาจิกๆตัวเกร็งๆหางตั้งแต่ไม่กระดิกหรือกระดิกช้าๆมันเป็นสัญญาณของความดุนะคะ แต่เรื่องของความ สัญญาณด้านลบเนี่ยเรายังไม่พูดถึงในคลิปนี้นะ สิบสองนะคะก็คือถ้าสุนัขของเราเจอหน้าเรานะคะแล้วก็วิ่งวนไปวนมานะคะก็เป็นลักษณะของความผ่อนคลายแล้วก็อยากจะได้อะไรจากเราสักอย่างนะคะข้อสิบสามนะคะก็คือเวลาที่สุนัขกระโจนใส่เรานะคะดีใจใส่เรานะคะ เป็นการแสดงความรักความตื่นเต้นนะแต่ถ้าเกิดในเรื่องของการฝึกแล้วถ้าเราเป็นครูเราก็ต้องบอกว่าไม่ควรให้หมากระโดดกระโจนนะต่อให้มันดีใจเพราะว่ามันเป็นการกระโดดกระโจนที่ตื่นเต้น มันจะนำมาซึ่งความเอาแต่ใจนะแล้วก็ไปสู่ไปสู่สิ่งที่ไม่ดีได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้หมากระโจนให้มันดีใจมาหาเราแบบสี่ขาธรรมดาพอนะคะแต่ว่าจะบอกว่าการกระโจนก็เป็น พลังงานด้านบวกนะคะเวลาที่กระโจนแล้วกระดิกหางไปด้วยนะคะ ข้อสิบสี่นะคะก็คือเสียงการเห่านะคะถ้าเกิดว่าเขาเห่าใส่เราแบบเอ้าเอ้าแบบเสียงใสๆอะไรเงี้ยก็คือเขากำลังเรียกเรานะหรือเรียกเขาร้องความสนใจอยากให้เราไปเล่นด้วยนะคะข้อสิบห้านะคะก็คือการมองตานะคะถ้าน้องหมาของเรามองเราแบบตาหวานๆนะคะก็คือเขารักเรานะคะ เอ่ออยากจะบอกอะไรเราบางอย่างนะคะเช่นนะคะเอ่อแม่สนใจเราหน่อยสิ อย่ามัวแต่ดูทีวีนะคะอย่ามัวแต่เล่นมือถือนะคะหรือว่าเขาส่งสายตาหวานๆบอกให้เกาหนูหน่อยนะคะแล้วเขาก็จะบวกกับการเขี่ยๆเราให้เราเกาพุงเกาท้องนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆทำมากเกินไปคือไปเอาใจเขามากเกินไปเขาเรียกทุกครั้งเขามองทุกครั้งก็ไปเกาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเอาแต่ใจที่ว่าอีกหน่อยเราไม่เกาเขาก็จะเขี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ ข้อสิบหกนะคะก็คือการดมนะคะถ้าน้องหมาของเราชอบดมนู่นดมนี่นะคะมันเป็นการแสดงออกถึงพฤติกรรมด้านบวกนะคะว่าเขาสนใจนะแล้วก็อยากเรียนรู้สิ่งสิ่งนั้นนะคะถ้าเกิดน้องหมาที่ดมเยอะๆจะเป็นน้องหมาที่มีสมาธิสูงนะคะแล้วก็เป็นน้องหมาที่ไม่ค่อยเห่าไม่ปากเปาะไม่ซีซัวเห่าค่ะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะจิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะบ๊ายบาย